สิ่งแรกที่สังเกตนะครับ ให้สังเกตตานี่นะครับ ของใหม่นะเห็นไหม Guitar Long Life by mugen guitar shop นะครับผม
Oh, come on.
สวัสดีทุกท่านครับ ผมนตั้ม Mugen ครับ เจ้าของร้านกีตาร์ mugen guitar shop ก็วันนี้มีสินค้ามานำเสนอครับ เป็น สายยี่ห้อ Ellen ครับผม ซึ่งมันเป็นรุ่นใหม่มาครับผม ต่างจากรุ่นเก่ายังไง เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงช่วงหน้าเต็มๆนะ แล้วก็นี่จะ แกะซองมาดูเลย ของใหม่ของเก่า มันต่างอะไรกันบ้างนะครับผม อ่ะ เรามาดูกัน นี่คือ Ellen อ่า นี่ตัวนี้ดีกว่าวิหล่น Ellen นะครับนี่ครับ จะเป็นตัวเก่าสังเกตนะครับ แพ็กเกจก็จะเหมือนกันเลยแหละไม่ใช่คล้ายๆกันแต่ดูของใหม่ ครับจะดูตรงสติ๊กเกอร์เนี่ยครับ จะมีสติ๊กเกอร์แปะคำว่าอ่า Guitar Long Life นะครับ by mugen guitar shop นะครับ ก็คือเป็นสินค้าที่เรานำเข้ามาเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาจะถูกมากนะครับ อ่าเดี๋ยวราคาเดี๋ยวบอกช่วงท้าย เรามาแกะแพ็กเกจกันก่อนนะครับผม เอาบอกเลยว่าราคา อ่าหนึ่งชุดเนี่ย ตัวใหม่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าสองชุดผมจะเหลือ ลดให้ชุดละชุดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะเรามาดูกัน มาแกะตัว ตัวเก่าก่อนนะครับ ตัวเก่า ซึ่งเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับนี่ตัวเก่า ตัวเก่าเนี่ย สายด้านในก็จะเป็นอ่า ลักษณะนะครับ นี่ครับ คือทองแดงครับ มันเป็นทองแดงครับ ซึ่ง มีคนบ่นว่ามันแข็งนะครับ คนบ่นว่ามันแข็ง แล้วก็เสียงก็จะกระด้างไปหน่อย แต่เรื่องทนสนิมมาสุดยอดนะครับผม อ่า ทนสนิม ให้เลย สองถึงสามเท่ากับสายปกตินะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่กัน สิ่งแรกที่สังเกตนะครับ ให้สังเกตตานี่นะครับ ของใหม่นะเห็นไหม Guitar Long Life by mugen guitar shop นะครับผม ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เขาจะเป็น อ่าต้องลักษณะของแปดสิบยี่สิบบอลนะครับ นี่ครับดู รู้เลยว่า สายนิ่มกว่าแน่นอนครับ สายนิ่มกว่าและหางเสียงจะยาวกว่าเดิมครับ ประมาณเท่าตัวนึงนะครับผม ทดสอบได้ครับ เสียงนี่คนละเรื่องเลยครับ ตัวใหม่ว่าดีแล้วที่ขายกันแบบกระจุยกระจายตัวใหม่ นี่ครับ เป็นทองเหลืองแปดสิบยี่สิบบอลครับผม ราคาขึ้นมาประมาณยี่สิบบาทก็เหลือร้อยสิบเก้าบาทนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นะครับผม นี่ดูดูการดูการเด้งตัวของสายก่อน ถ้าสายที่ดีเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ อุ้ย หมดแล้วนี่ครับ มันจะมันจะมันให้ตัวครับมันจะไม่หงิกหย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 ิกเหมือนกับสายลูกถูกอะครับดูครับการให้ตัว เนี่ยครับ คือสายดีมากครับผมอยากให้ลองใช้กันนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าไปฟังเสียงกันครับผมไปครับ เสียงดีมากครับ